ไม่เร็วไป เพราะว่าจริงๆโบท็อกซ์อะควรฉีดก่อนที่จะมีริ้วรอย
อืม อืม อืม
ก็คือฉีดโบท็อกซ์
อืม
ตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง
ฮะ ยี่สิบสองเลย
ใช
มัน่ไม่เร็วไปเหรอคะคุณหมอ?
ไม่เร็วไป เพราะว่าจริงๆโบท็อกซ์อะควรฉีดก่อนที่จะมีริ้วรอย
อืม อืม
ตอนนั้นน่ะไม่รู้ไม่รู้ว่าเออโบท็อกซ์คืออะไรด้วยซ้ำยังเด็ก
ค่ะ อืมอืม
เนาะ แต่ว่าแบบเหมือนมีคนแนะนำว่าเออแบบดิวไปฉีดโบท็อกซ์ไหมเนี่ยหน้าผากมีริ้วรอยนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืม
นี่ก็บอกหรอ
อืม
เชื่อเชื่อคนง่ายไง <laughs> ก็เลยโอเคลองไปฉีดดูพอฉีดแล้วรู้สึกเอ้ยมันดี
<laughs> อื ม อืม ค่ะ
มันดีหลังจากนั้นก็ลองศึกษาข้อมูล ก็ฉีดมาเรื่อยๆนะคะก็เป็นการเหมือนชะลอวัย
อืม ค่ะ
ทุกคนก็จะทักอยู่ตลอดว่า
อืม
เออทำไมหน้าค่อนข้างแบบเด็กกว่าอายุ
อืมคุณหมอดิวคะ
อืม
แต่ว่ามันก็จะมีคำถามเนาะ วันนี้เราได้นั่งคุยกับคุณหมอจริงๆ ก็คือมันก็จะมีคำถามว่าหัตถการบางอย่างเนี่ยทำตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ย มันจะส่งผลอันตรายในอนาคตไหม อย่างเช่นหมอดิวเล่าจากประสบการณ์ว่าฉีดโบท็อกซ์ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ต้นๆเลยแบบเนี้ย โตไปอย่างเงี้ยมันจะอันตราย
ก็ไม่ได้อันตราย
อืม
นะคะ ก็เพราะว่าจริงๆ อ่า การฉีดโบท็อกซ์เนี่ยมันเป็นการเหมือนแบบชะลอวัยเนาะ
อืม
บางทีคนบางคนเนี่ยฉีดตั้งแต่ก่อนที่อายุ ยี่สิบ ด้วยซ้ำ แต่อันนี้ก็ต้องมีผู้ปกครองมาเซ็นรับทราบเนาะ
อืม อืม
ก็ไม่ได้ถือว่าอันตรายอะไร เพราะว่า เอ่อ พวกโบท็อกซ์เนี่ยก็เป็นสารสกัด อ่านะคะ ที่เขาผ่านกระบวนการมาเรียบร้อยแล้วนะ ไม่ได้จะ
อืม
จะเป็นว่า เอ่อ เด็กไปหรือว่าโตไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างเป็นตัวยาที่ค่อนข้างปลอดภัย
ค่ะ
อืม